เขมรแดงคือใคร เขมรแดงเป็นชื่อเรียกกลุ่มคอมมิวนิสต์ที่ปกครองกัมพูชาระหว่างปี พ.ศ. 2518 ถึง 2522 ซึ่งนำโดย พล พต การปกครองของเขมรแดงถูกจดจำว่าเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์กัมพูชา เนื่องจากมีการสังหารหมู่ประชาชนจำนวนมาก จุดเริ่มต้นและแนวคิดเขมรแดงมีรากฐานมาจากกลุ่มนักศึกษาปัญญาชนชาวกัมพูชาที่ไปศึกษาต่อในฝรั่งเศสในยุครุ่งเรืองของลัทธิมาร์กซิสเลนินิสต์ โดยมีแกนนำสำคัญคือพล พต ชื่อจริงซาลอตซา ซึ่งได้รับอิทธิพลจากแนวคิดคอมมิวนิสต์หัวรุนแรง พวกเขามีความเชื่อว่าการสร้างสังคมใหม่ที่บริสุทธิ์ต้องกำจัดอิทธิพลตะวันตกและชนชั้นสูงออกไป รวมถึงการกลับไปสู่สังคมเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมการขึ้นสู่อำนาจเขมรแดงได้ร่วมต่อสู้ในสงครามกลางเมืองกัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามเวียดนาม โดยได้รับการสนับสนุนหลักจากจีน หลังจากการสู้รบที่ยาวนาน 5 ปีเขมรแดงได้รับชัยชนะและเข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จในวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2518 และประกาศจัดตั้งกัมพูชาประชาธิปไตย การปกครองและนโยบายเมื่อเขมรแดงขึ้นสู่อำนาจ พวกเขาได้เริ่มดำเนินนโยบายที่รุนแรงและสุดขั้วทันที โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างสังคมคอมมิวนิสต์ในอุดมคติที่ไร้ชนชั้นและปราศจากอิทธิพลภายนอก นโยบายสำคัญได้แก่ อพยพประชาชนออกจากเมือง บังคับให้ประชาชนทั้งหมดในเมืองอพยพไปใช้ชีวิตในชนบท เพื่อทำไร่ทำนาและสร้างสังคมเกษตรกรรมบริสุทธิ์ กำจัดศัตรูของการปฏิวัติ มีการกวาดล้างและสังหารผู้คนอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะกลุ่มปัญญาชนครูแพทย์ข้าราชการผู้ที่เคยทำงานกับรัฐบาลเก่าผู้ที่รู้ภาษาต่างประเทศหรือแม้กระทั่งผู้ที่สวมแว่นตา เพราะเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาชน กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ เช่นชาวจามเวียดนามจีนไทยลาวและพระสงฆ์ก็ตกเป็นเป้าหมายของการสังหารหมู่ด้วย ยกเลิกระบบเงินตราและศาสนา ยกเลิกระบบเงินตราปิดวัดโบสถ์สุเหร่าและห้ามการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา การใช้แรงงานหนักประชาชนถูกบังคับให้ใช้แรงงานอย่างหนักในทุ่งนา โดยมีอาหารไม่เพียงพอและการดูแลสุขภาพที่ย่ำแย่จุดจบของเขมรแดงการปกครองที่โหดเหี้ยมของเขมรแดงทำให้มีชาวกัมพูชาเสียชีวิตไปประมาณ 1.7 ถึง 2 ล้านคนหรือคิดเป็นประมาณ 1 ใน 4 ของประชากรทั้งหมดในขณะนั้น เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า ทุ่งสังหาร ในปี พ.ศ. 2521 กองทัพเวียดนามได้บุกเข้ากัมพูชาและสามารถโค่นล้มระบอบเขมรแดงได้สำเร็จในวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2522 หลังจากการล่มสลายเขมรแดงยังคงเคลื่อนไหวในฐานะกองกำลังกองโจรตามแนวชายแดน และมีการรวมกลุ่มกับฝ่ายต่อต้านอื่นๆในนามเขมรสามฝ่าย เพื่อต่อต้านรัฐบาลที่เวียดนามหนุนหลัง การต่อสู้ดำเนินไปอีกหลายปีจนกระทั่งมีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสในปี พ.ศ. 2534 ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลผสมและการสิ้นสุดของบทบาทเขมรแดงในที่สุด